สบายดีเด้อพี่น้อง กลับทักทายสบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเนาะ กลับทักทายสบายดี หายหน้าหายตาไปหลายมื้อหลายวันพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ น้องคือเก่าพี่น้อง กินแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดเฟือง สบายดีน้องขานเด้อ แกงเห็ด เห็ดเฟืองพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สิบเอ็ดท่าน ทักทายสบายดี มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดพี่น้องเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สด เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ห้องคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ได้ออกไปทางใด กินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเที่ยง หากินข้าวเที่ยงมื้อนี้ หาก็ตื่นแต่นอนพี่น้อง นอน แกงเห็ดเฟืองพี่น้อง ทางเมียเพิ่นไปตลาดพี่น้องเนาะ ก็เลยแกงเห็ดเฟือง เพิ่นไปแต่เช้าเติบพี่น้อง เพิ่นแกง เพิ่นกินก่อน บัดนั้นนอน บัดนั้นลุกมาเพิ่นนอนต่อพี่น้อง เปลี่ยนกัน นอนแล้วก็เลยลุกกินข้าว อาบน้ำกินข้าวพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเนาะ กินแกงเห็ดนำกันพี่น้อง ไข่ ไข่เห็ดเฟือง ได้ยินเสียงสัตว์อยู่บ่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ทักทายสบายดี เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีสิบท่าน จัดไป เป็นจั่งใดเสียงพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ทำวันนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้อง จักสิถ่ายไป เราบ่ค่อยได้ออกไปเที่ยวนะพี่น้อง ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิป ถ้าว่าเราออกไปเที่ยวนั่นอันนี้อันนี้พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ครับผม ไปไหนเนาะครับ ไปเฮ็ดงานบ่ครับ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แกงเห็ดก็มีแต่ผักพี่น้อง ผักแล้วก็ป่นไข่มดแดงนำ ซื้อมาน้อยเดียวพี่น้อง ประมาณร้อยหนึ่งน่ะ แต่ก็ โอ้ น้อยๆก็แพงพี่น้อง แซ่บ กินแบบบ้านๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง คอมเมนต์เล่นนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะว่าว่างๆ สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้ก็หากินข้าวเที่ยงพี่น้อง มันข้าวสองห่อ โอ้คือกินหลายพี่น้อง กินกับแกงเห็ด เข้ากันมันกินแต่แกงเห็ดพี่น้อง ผัก ผักหวาน อ่าสบายดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เสร็จก่อนพี่น้อง บ่ได้จะกินแล้วสิหมดสิขึ้นเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กับทักทายสบายดี กันหมดทุกคนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เข้ามากันนะ อากาศมันคือสิ แบบฝนจะตกพี่น้อง มันบ่ค่อยแดดปานใด แต่บ่รู้ว่าสิตกจักโมงพี่น้อง เห็น อันนั้นเตือนมาอยู่พี่น้องว่าฝนสิตก บ่รู้ว่าสิตกจักโมงพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง กราบทักทายสบายดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่าน พี่น้อง เอ้อ มานั่งโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ยมาทักทายกัน เนาะผู้ใดที่ว่าว่าง ที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง ผู้ใดที่ว่า หยุดเนาะ ก็มาทักทายกันเล่นนำบ่าวเนือดได้เด้อพี่น้องเด้อ นั่งอยู่ห้องพี่น้อง เราก็ตื่นแต่นอน พอดีอาบน้ำยังแล้วก็ มากินข้าวพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ พี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดพี่น้องตื่นแต่นอนก็ อาบน้ำแล้วก็ มากินข้าว เอาโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขอ จบไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาเดี๋ยวพบพ้อกัน มื้อใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิมาไลฟ์อีกคือเก่าหั้นแหละพี่น้องจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมคลิปให้บ่าวเนือดแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี พี่น้องสบายดี บ๊ายบายพบพ้อกันต่อไปพี่น้อง